หม้อทอดไร้น้ำมันติดบ้านไว้ใช้ดีนะ ดูสิ อย่างวันนี้แอดอยากกินปลาทับทิมเผาเกลือ
จัดเลยค่ะ ผสมเกลือกับแป้งทอดกรอบ
ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดี เสร็จแล้วพักไว้
ใครไม่มีแป้งทอดกรอบใช้แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันได้
ปลาทับทิมผ่าท้องเอาไส้ออกล้างน้ำให้สะอาด เสร็จแล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำตะไคร้และใบมะกรูดยัดใส่เข้าไปในท้องปลานำเกลือป่นที่เราผสมกับแป้งทอดกรอบเตรียมไว้มาโปะบนตัวปลาให้ทั่วทั้งสองด้าน จากนั้นเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้อทอดไร้น้ำมันที่แอดใช้วันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันของกาบอขนาด 6.5 ลิตร ระบบความร้อน 360 องศา มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ตัวหม้อเคลือบสารกันติดใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมาก มีหลายฟังก์ชันให้ใช้ อย่างของแอดวันนี้ทำปลาเผาใช้ไฟ 190 องศา เวลา 30-35 นาที นี่ค่ะ ปลาทับทิมเผาเกลือด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันของแอดเสร็จแล้ว เนื้อปลาทับทิมหวานนุ่มกินคู่กับผักสดราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก ใครชอบกินลองทำกันดูนะ